สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมือนี้เนาะค่ะก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเซียนกทมนะคะพี่น้องค่ะมาแรงตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง แตกระเบิดเถิดเทิงเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะเซียนกทมนะคะพี่น้องค่ะ จะเป็นตัวใดนั่น ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่า เซียนกทมให้มาตัวไหนเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาวัน ที่เจ็ดเนาะค่ะพุธที่เจ็ดธันวาคมหกห้าเนาะค่ะพี่น้องก็เข้ามารับชมรับฟังแอดจะเขียนวันที่ก่อนนะคะแล้วแอดก็จะอ่านสรุปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันก็ รับชมต้นไม้ไปพลางๆก่อนนะคะ เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดเขียนวันที่แป๊บหนึ่งนะคะ แอดเขียนวันที่ก่อนนะคะสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะของเซียนกทมเนาะค่ะ ได้มาแล้วด่วนๆเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนกทม วันที่เจ็ดเนาะค่ะเจ็ด ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนา เซียนกทมนะคะ เซียนก ทม มาแล้วด่วนด่วนเนาะค่ะ บนเนาะค่ะบน วิ่งรูดเนาะค่ะพี่น้องบนวิ่งรูด ค่ะ บนวิ่งรูดเนาะค่ะหกกับเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ บนวิ่งรูดหกกับเจ็ด แนวทางของเซียนกทมนี่ซ้ายวิ่งซ้ายรูดนี่อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เขาตลอดเลยค่ะพี่น้องค่ะทางจับคู่เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จับคู่คือหกห้าเนาะค่ะหกหก หกเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดหกเนาะค่ะ เจ็ดเจ็ด แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะคะ ล่างนะคะวิ่งรูดนะคะ ล่างวิ่งรูด ค่ะเนาะค่ะพี่น้อง ล่างวิ่งลูด เจ็ด หนึ่งแปด สองแปด สามแปดนะคะพี่น้อง และแอดก็จะสรุปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็มารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่าเซียนกทมให้มาตัวไหนเนาะค่ะ เซียนกทมให้มาตัวไหนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่เนาะค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ค่ะแนวทางของเซียนกทมนะคะพี่น้อง ค่ะค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะ ของเซียนกทมวัน ที่ห้านั่นก็เขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่แอดลงคลิปไปตั้งแต่วันที่สองเนาะค่ะ ของเซียนกทมกับเขาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดธันวาคมหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเซียนกทมนะคะพี่น้อง บนวิ่งลูดหกกับเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องสายวิ่งเนาะค่ะอาจจะกอดคอกันมาก็ได้นะคะหกกับเจ็ดเนาะค่ะจับคู่บนคือหกห้าหกหกหกเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะแปดห้าแปดหกแปดเจ็ด ล่างเนาะค่ะวิ่งลูดหนึ่งกับสองเนาะค่ะ จับคู่คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะค่ะ สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าเนาะค่ะนี่ค่ะคือลาวพัฒนาเนาะค่ะทางบนทางล่างของ เซียนกทมนะคะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะ เซียนกทมนะคะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าเซียนกทมเน้นให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเน้นให้ตัวไหนเนาะสำหรับ เซียนกทมเนี่ยเนาะค่ะ เซียนกทมเน้นให้ ค่ะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าเซียนกทมเน้นบนล่างให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บนเนาะค่ะ บน วิ่งรูดหกกับเจ็ดจับคู่คือหกห้า หกหกหกเจ็ดเนาะค่ะจะเน้นตัวไหนให้เนาะค่ะนี่ค่ะดูตัว S ที่ S ขีดไว้เด้อค่ะ ต่อมาเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะเซียนกทมก็จะเน้นตัวนี้ให้เนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะมักชอบบ่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมักชอบบ่เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ้งวิเคราะห์เบิ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างเนาะค่ะล่าง จับคู่คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะค่ะเน้นที่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดเนาะค่ะพี่น้อง เก้าเนาะค่ะ แล้วก็มาสองเจ็ดสองแปดนี่เด้อค่ะตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือพี่น้องบ่มักตัวที่เซียนกทมเน้นให้เนาะค่ะพี่น้องก็สามารถพิจารณาเบิ้งวิเคราะห์เบิ้งก็ได้เนาะค่ะมักตัวใดเนาะค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะของเซียนกทมเด้อค่ะพี่น้องลาวพัฒนามาแล้วค่ะ ลาวพัฒนามาแล้วด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งเนาะค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ของ เซียนกทมนี่ เข้ามาตลอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเข้ามาตลอดเลยเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ ค่ะแอดก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะวันพุธที่เจ็ดธันวาคมหกห้าเนาะค่ะพี่น้องอย่าพลาดอย่าเผลอเด็ดขาดเนาะค่ะตอนนี้มาแรงที่สุดเนาะค่ะคือลาวพัฒนาเซียนกทมเนาะค่ะแตกณตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมาแรงตอนนี้เลยค่ะลาวเซียนกทมนะคะพี่น้องค่ะลาวเซียนกทมมาแรงตอนนี้เลยค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะแอดก็เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็ขอขอบคุณเซียนกทมหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะวันพุธที่เจ็ดธันวาคมหกห้ามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิงพิจารณาเบิงดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิงดีๆเนาะค่ะพี่น้องวิเคราะห์เบิงดีๆพิจารณาเบิงดีๆมักก็ค่อยจัดคัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะลำๆรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายดีๆเนาะค่ะช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะค่ะ ค่ะก็ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี รวยๆเฮงๆปังๆกันเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ